อันนี้รถรถตัดหญ้าของอบตมาบริการ มาบริการโรงเรียนค่ะ ต้องขอบคุณเนาะอบตค้างพลูเรา มาช่วยโรงเรียน ตัดหญ้าวันนี้ รถตัดหญ้าของอบต
ออกใหม่เลยนี่
ออกใหม่เลยใช่ไหมเนี่ย
นั่นนะว่าผมออกใหม่
สุดยอด
มาออกใหม่เลยนี่
เพิ่งรู้นะนี่
เออเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวดูวิธีการของเขา อันนี้น่าจะเป็นต้องหญ้ายาวๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อาจจะมีจักจะเข่าไม่เดิน
ลองดูก่อนลองดูก่อนอยากเห็น
ถ้าหญ้ายาวโอ้
โอ้ ทุนแรงได้เยอะเลยเนาะ อันนี้รถตัดหญ้า ได้ได้เงี้ยดีแล้วดีแล้วค่ะ ได้เลยค่ะได้ได้